ซันเซ็ตชิมเมอร์ เธอไปทำอะไรหลังประตูน่ะ อะไรนะ เปล่านี่ ฉันแค่ทำติ่งหูหายนะ โอ๊ะอยู่นี่ไง เฮ้ย ฉันดีใจนะที่เจอเธอ ฉันอยากจะขอบคุณเธอจริงๆ เรื่องความรักไง ที่บอกให้ฉันลืมทไวไลท์ไป ฉันว่าควรมีคนบอกเรื่องนี้ แน่นอน ไม่มีปัญหา มีอะไรแปลกไปหรือเปล่า อะไร ไม่ ทำไมเหรอ ไม่เอาน่าซันเซ็ต เราเคยไปเดทกันนะ ฉันรู้ว่ามีอะไรกวนใจเธออยู่ โอเค นี่คือข้อตกลง เพื่อนฉันชอบใครบางคนที่ฉันไม่คิดว่าน่าจะเป็นแบบที่เธอคิดไว้ แล้วก็นั่น ฉันไม่อยากพูดเรื่องนั้นให้เธอโมโห แล้วก็ฉันอยากปกป้องเธอ เพราะว่าเรื่องนั้นมันจะต้องเกิดขึ้นจริง และมันจะต้องเกิดขึ้นแน่ๆ งั้นเธอควรรู้มัน นายว่าไหม ไม่อะ แต่ที่ฉันรู้ก็คือเพื่อนของเธอ โชคดีนะที่มีเพื่อนแบบเธอคอยช่วย จริงเหรอ ใช่ รู้ไหมเธอเปลี่ยนไปตั้งแต่เราแยกกัน เธอค่อนข้าง ดีขึ้น ขอบใจที่นายเห็นนะ ฟังนะ บางทีเธอกับฉันเราอาจจะกลับมาเป็นเพื่อนกัน ก็ได้ ฟังดูดีนะ แต่ฉันต้องไปแล้ว โอเค งั้นเอาไว้วันหลังแล้วกัน นี่ไง เขาต้องทำอะไรสักอย่างแน่ ซันเซ็ตน่ะ เธอบอกให้เราออกไปหาที่เหมืองหิน แต่ฉันว่าเราไม่ควรออกไปไกลขนาดนั้นนะ แต่เธอบอกว่ามันสำคัญมาก นั่นอะไรน่ะ ยายา เกิดอะไรขึ้นในนั้น ฉันคิดว่ามันคือกายาแอเบอร์ฟรี หรือไม่ก็ใครสักคนที่อยากให้เราคิดว่าเธอกลับมา มาเร็ว ที่นี่สวยมากเลย มีเวทมนต์จากเอเควสเทียที่นี่ ฉันว่าฉันรู้สึกได้ เดี๋ยว ฉันนึกว่าทิมเบอร์แค่แกล้งหลอกว่ามีสัตว์ประหลาด เธอว่ามันมีจริงไหม ทิมเบอร์ แล้วเขามาทำอะไรในนี้ล่ะ เขาไม่ ฉันทำเอง กอริโอซาแต่เทมเบอร์ ฉันนึกว่าเขาเป็นคนที่พยายามทำให้เหมือนกายแย่แอเบอร์ฟรีกลับมา แต่กลับเป็นเธอที่พยายามหลอกทุกคนให้หนีไป ฉันไม่ได้ตั้งใจทำให้ทุกคนกลัวจะหนีออกไปจากที่นี่
เอาละเธอจ่ายเงินงวดนี้ไม่ทันแล้วนะกอริโอซาที่ดินนี้เป็นของฉันแล้ว
ได้โปรดทวดของฉันเจอที่ดินแห่งนี้นะ มันอยู่กับครอบครัวเรามานานแล้ว นายต้องปล่อยให้แคมป์นี้อยู่ต่อไป
แทนที่ด้วยการเปลี่ยนเป็นสปารีสอร์ทที่จะทำเงินเข้ากระเป๋าฉันได้มากกว่าที่แคมป์จะทำได้ <laughs> ยังไงก็ต้องเปลี่ยน
ได้โปรดฉันแค่ต้องการเวลาเพิ่มอีกสักหน่อย
ได้ฉันให้เธอจนกว่าจะถึงสิ้นเดือนนี้
<laughs> ฉันควรจะทำยังไงดี <laughs> ฮะ โอ้ <coughs> ว้าว เออ ว้าว
เธอไม่รู้ว่าพวกนี้คืออะไร
ฉันรู้ว่ามันทำอะไรได้บ้าง ฉันกำลังฝึกมันอยู่ ฉันควบคุมมันได้แล้ว
แต่มันอาจอันตรายก็ได้
แคมป์นี้มันกำลังจะโดนยึดไปแล้ว และถ้านี่เป็นสัปดาห์สุดท้ายของที่นี่ ฉันก็จะใช้เวทมนต์นี้ให้มันดีที่สุด
เธอที่ใช้เวทมนต์ไปทุกที่เลย ฉันเบื่อที่จะสร้างเรื่องไว้ปกป้องเธอแล้วนะ เธออยากให้ฉันทำอะไรกันแน่
ฉันแค่หวังว่านายจะไม่ไปเล่าเรื่องไร้สาระแบบนั้นอีก
ฉันว่ามันมากไปแล้วนะ เธอควรทิ้งมันไปซะ